ปารภนะครับก็ปารภมาในส่วนนี้นะครับ ขอถวายการต้อนรับนะครับท่านพระครู เลขารองเจ้าคณะภาคนะครับ12 13นะครับวัดเทพนิมิตรนะครับท่าน ได้เดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะ ท่านมหากิจนะครับท่านก็เป็นธุระเป็นภาระเป็นพระหนุ่มไฟแรง เรียกกันว่ามีอบรมที่ไหนในจังหวัด ไม่ว่าเป็นชลบุรีจันทราดระยอง ฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีน ท่านสนองงานคณะสงฆ์ตลอดนะครับก็ดีใจครับที่ เห็นพระหนุ่มไฟแรงนะครับได้ ตั้งใจถวายงานต่อพระศาสนานะครับในส่วนนี้นะครับ วันนี้ก็ พระเถระผู้ใหญ่นะครับท่านได้เดินทางมา ร่วมในงานนะครับที่ปารภนะครับก็คือ พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระโสพลนาครนะครับเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีธรรมยุทธเจ้าวาดวัดยานสังวราราม พระเดชพระคุณพระครูประสิทธิ์ธนารักษ์เจ้าวาดวัดแม่ปาง เจ้าคณะอำเภอจังหวัดแม่ฮ่องสอน ธรรมยุทธ พระเดชพระคุณพระครูปริยัติวราธรเจ้าวาดวัดศรีมาราชาที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีธรรมยุทธ แล้วก็ขณะนี้นะครับท่านอาจารย์ พระครูวิมลธรรมสิทธิ์เจ้าวาดวัดช่องลมนาเกลือเจ้าคณะอำเภอบางละมุงธรรมยุทธนะครับท่านได้เข้าถวายสักการะต่อพระเดชพระคุณ หลวงพ่อนะครับ แล้วก็ในส่วนของงานบริหารนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับเลขานุการเจ้าคณะนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับพระ ประวิทย์ธีระวิโทนะครับผู้ช่วยเจ้าวาด วัดยานสังวรารามนะครับ ท่านพระครูไมดิกาฐานเศรษฐ์นะครับชุติผาโมเลขานุการเจ้าคณะตำบลห้วยใหญ่ธรรมยุทธ แล้วก็ที่ปารภเมื่อสักครู่นะครับก็คือท่านพระครูพิจิตรสารพานนะครับเลขานุการรองเจ้าคณะภาค12 13ธรรมยุทธนะครับ จากวัดเทพนิมิตรนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็พระเถรานุเถระนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับก็ต้องขอประทานโทษในที่นี้นะครับ ตอนนี้ท่าน เรียกกันง่ายๆว่า ท่านพระมหาเล็กเนาะท่าน ไปอยู่ จำพรรษานะครับสร้างวัด ในปารภของพระเดชพระคุณหลวงปู่บัวเกตนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับคือพระมหานิพนธ์ บุญยนิพันโทนะครับเจ้าวาดวัดป่าแก้วนันทพรนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับนี่ ท่านก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับ ขณะนี้ท่าน อาจารย์พระครูวัดประชุมคงคา ท่านก็เมตตามาถึงแล้วเนาะนะครับ ขอกราบถวายการต้อนรับนะครับในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวพิธีการนะครับในการเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ที่อุโบสถเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็จะเคลื่อนนะครับไปที่ศาลาการประเรียนนะครับร่วมกันถวาย ภัตตาหารเพลนะครับที่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ทุกพิธีการทั้งในส่วนทักษิณานุปทานและพิธีเจริญพุทธมนต์ก็จะ แล้วเสร็จนะครับในตรงนี้นะครับหลังจากที่ พระสงฆ์ทั้งมวลท่านเจริญพุทธมนต์แล้วถวายเครื่องไทยธรรมแล้วกรวดน้ำ รับพรแล้วเราก็จะ เคลื่อนนะครับไปที่ศาลาการประเรียนตรงนั้น โรงทานนะครับ คงบริบูรณ์แล้วเนาะอาหารการขบฉันนะครับ ลำดับนี้ไปนะครับก็พระผมขอโอกาสนะครับ นิมนต์พระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้ง9รูปนะครับที่มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับได้เมตตาขึ้นสู่อาสนะสงฆ์เพื่อเข้าสู่ลำดับพิธี การเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวาระการทำบุญอายุวัฒนมงคล 84 ปี 64 พรรษาของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปัญญาพัฒนาภรณ์เจ้าวาดวัดโพธิสัมพันธ์สืบต่อไปนะครับ